โล่งมาก พี่พีทมายืนทำอะไรตรงนี้
เหมือนชอบเหมือนชมนะหิวน้ำ
หิวน้ำเหรอ
หิวน้ำอยู่
โอเค พี่พีทเราตอนไปญี่ปุ่นเราขึ้นไปถึงขนาดไหนกว่าจะได้เจอน้อง
เราขึ้นไปเจอเราขึ้นไปเจอลิงนี่แหละขึ้นเขาไปเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตรงนี้หนูจำได้ว่าเดี๋ยวรู้ปะตอนที่หนูขึ้นไปดูอ่ะหนูล้ม
<laughs> ล้มตลอดทางเลย
หนูลื่นล้มเพราะว่าลื่นหิมะ
ว่าไปไหนต่อเนี่ย
พี่พีชจะเล่นก่อนถูกไหม
ทำไมเขาต้องขึ้นไปก่อน
Run.
เห็นไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สนุกไหมอ่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าเราได้อะไรบ้าง สรุปคือหนูชนะพี่พีท
นิดเดียวเองเดี๋ยวดูว่าเราได้
พี่พีทได้แค่ เจ็ดลูกไม่เดี๋ยวเราดูมาเรามาดูตรงนี้พี่พีทได้แค่เจ็ดลูกหนูได้ทั้งหมด
นี่มันอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เราได้ทั้งหมดหนูได้ทั้งหมดเก้าลูก
ใช่หมุนได้เก้าตัว
คุณแม่แนะนำว่าให้มาตอนเย็นนะคะเพราะว่าร้อนมากมาดูดีกว่าว่าพี่พีทเจ็ดชิ้นของพี่พีทพี่พีทได้อะไรบ้างชิ้นที่หนึ่งตุ๊กตาดาเมเชียนชิ้นที่สองที่ใส่แอลกอฮอล์แบบหัวสเปรย์สามตุ๊กตาควายสี่พวงกุญแจปุ้มปุ้ยและกระดิ่งห้าพวงกุญแจปุ้มปุ้ยและกระดิ่งสีดำหกอุ้ยเซตยางลบยางใจและชิ้นสุดท้ายเจ็ดนะคะที่รัดผมและกิฟต์อันนี้คือถุงของพี่พีนะคะทั้งหมดเจ็ดชิ้นส่วนถุงของหนูเราจะไม่เปิดแมสเลยเหรอเธอลืมเปิดแมสแน่ส่วนของหนูลูกบอล สีเขียวไอ้สีเหลือง ลูกบอลสีฟ้า ตุ๊กตาอ๋อว้ายขับรถแรงเปล่า ลูกตาหมาโอเคขนมหนึ่งถุง ได้และนี่นี่มันเนสโกะในใจชื่อเรื่องอะไรนะดาบพิฆาตอสูรไอ้ ของหนูของหนูทั้งหมดเก้าชิ้นเท่ากับ หนูเป็นผู้ชนะ
จริงๆเขาหยิบได้เยอะกว่านี้แต่มันตกลงไปแล้วอะ
หนูก็ตกเหมือนกัน
จริงเลย เท้าหนีบขึ้นมา
เอ๊ะก็ถูกโกงทุกคนทั้งที่มันคือสิ่งที่ถูกต้องมันคือเทคนิคของแต่ละคนนึกออกไหม ก็เป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะลืมเปิดแมสนะคะเปิดไปเปิดมาปิดไปปิดมาใครจะมาก็มาเที่ยวเล่นได้เนาะอยู่แบบ มีอาหารมีคาเฟ่คาเฟ่แต่ว่าพวกหนูร้อนนะคะหนูไม่ไหวนะหนูสู้ไม่ไหวจริงๆก็คือต้องเก้เพราะว่าอายุค่อนข้างเยอะพี่พีชราแล้วนิดนึงนะคะ ใครมาก็ปักหมุดมานะคะ Harajuku ไทยแลนด์นะจ๊ะ ไปแล้วสมใจอยากมากๆได้มาเล่นสักทีเห็นอยู่แต่ใน ทีวีเห็นอยู่แต่ในแบบ แอปต่างๆวันนี้ได้เล่นแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ง่ายนะแต่ก็ได้ตั้งเก้าลูกก็ชนะพี่พีชอยู่ดีโอเคไปแล้วทุกคนค่ะ บ๊ายบาย